ก่อนจบ อี พี นี้พลอยขอหยิบคอมเมนต์จากทางบ้านมา คิว แอนด์ เอ นะคะ นายจ้างสามารถกำหนดในสัญญาจ้างให้ลูกจ้างบอกกล่าวล่วงหน้าเมื่อลาออกได้มากที่สุดกี่วันครับ สามารถกำหนดเยอะๆไปเลย เช่น ต้องบอกกล่าว หก เดือนได้หรือเปล่ากำหนดได้มากที่สุดคือ เก้าสิบ วันนะคะ แต่ว่าอย่างน้อยคือ หนึ่ง งวดการจ่ายค่าจ้างตามพรบคุ้มครองแรงงานมาตรา สิบเจ็ด ซึ่งมาตรานี้มีผลทั้งกับนายจ้างและลูกจ้างนั่นคือถ้านายจ้างจะเลิกจ้าง นายจ้างจะต้องแจ้งล่วงหน้าอย่างน้อย หนึ่ง งวดการจ่ายค่าจ้าง ส่วนลูกจ้างเองถ้าจะลาออกก็เช่นเดียวกันเลยค่ะ แจ้งล่วงหน้าอย่างน้อย หนึ่ง งวดการจ่ายค่าจ้าง แต่ก็ไม่จำเป็นจะต้องแจ้งล่วงหน้าเกิน เก้าสิบ วัน ถ้ามากกว่านี้ก็ไม่มีผลตามกฎหมาย แต่จริงๆ กรณีที่กำหนดให้บอกล่วงหน้า เก้าสิบ วัน โดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นตำแหน่งระดับบังคับบัญชาฝ่ายบริหารที่เวลาลาออกก็ต้องใช้ระยะเวลาในการส่งมอบงานและหาคนใหม่ได้ยากกว่าในตำแหน่งทั่วไปต้องใช้เวลานานกว่า และอย่างไรก็ตามนะคะ ทางที่พลอยขออนุญาตแนะนำมากที่สุดไม่ว่าจะเป็นนายจ้าง ลูกจ้าง ถ้าจะบอกเลิกสัญญากัน ก็ทำตามที่ตกลงกันไว้ และถูกต้องตามกฎหมายด้วยนะคะ